3 ความโหด Copilot AI ใช้ฟรีครับ 1 เลยแต่งเพลงได้ผ่านแอป Suno กด Windows C แล้วก็เข้าไปเลยครับ พิมพ์ว่าแต่งเพลงผ่าน Suno เข้าแอปเสร็จปุ๊บ Create แล้วก็อธิบายสั้นๆว่าเนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรเนาะ Generate เรียบร้อย ใส่แนวเพลงครับเขาก็จะแต่งเพลงมาให้เราในทันที แต่ถ้าใครไม่ชอบเนื้อสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อได้นะครับ เดี๋ยวไปลองฟังตัวอย่างเพลงดูกันว่าเป็นอย่างไร
จัดให้ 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 เหมือนแสงแห่งจันทร์ ไม่ว่ารุ่นใด อัปเดตทั้งวัน ADBIG จัดให้ จัดให้ จัด
2 ช่วยหาข้อมูลได้อย่างล้ำที่สำคัญปลอดภัยอย่างนี้ครับ จะเป็นสัญญาเช่าบ้านที่ผมให้ Copilot ช่วยหานะครับเขาก็จะไปหาเว็บที่ปลอดภัยมาแล้วก็นี่เลย กดจิ้มเข้าไปปุ๊บ ก็จะได้แบบฟอร์มมาเลย โคตรสะดวกครับ หรือแม้แต่จะใช้เขาสรุปข้อมูลก็ได้ครับ รวดเร็วฉับไวแน่นอน อย่างตัวนี้เป็นข้อมูลการ์ดจอ RTX 4060 ผมให้เขาลองสรุปมาให้ดูซิว่าข้อมูลของ RTX 4060 มีอะไรบ้าง ได้ออกมาแบบนี้เลยครับ ใช้ง่ายใช้สะดวกฟรีบน Windows 11 ด้วยนะครับ